พึงพากันตั้งใจให้ดีสำรวมใจของตนให้แน่วแน่อย่าส่งใจไปทางอื่นการส่งใจไปข้างนอกมันมีภัยอันตรายการสำรวมใจอยู่ภายในมันปลอดภัยดี พระพุทธเจ้านำอดีตนิทานนกกระต้อยตีวิตมาแสดงให้ภิกษุสามนเณรอุบาสกวาสิกาทั้งหลายฟังในครั้งก่อนนูน่นมีนกกระต้อยตีวิตตัวหนึ่งหากินไปตามท้องทุ่งนา โดยที่บิดาสั่งไว้ก่อนตายมารดาสั่งไว้ว่าลูกเอ๋ยลูกจะไปหากินห่างไกลจากก้อนขี้ไถนะมันมีภัยอันตรายเนื้อพ่อแม่ก็ตายไปและนี้นุกกระตอยชีวิต ตัวนั้นมันมันลืมคําสั่งของบิด,ดามารดาเสียเลยไปหากินนอกก่อนขี้ไถมีเหยี้ยวตัวหนึ่งบินโฉบลงมาจับเอาไปอยู่ในกรงเล็บของเหยี่ยวตัวนั้นนกกระต่อยตีวิตก็บน ที่ไล่ลำพันธ์ต่างๆนานาว่าไอเรานะมัวเมาประมาทไม่ทำตามคำสั่งของบิดาชีวิตของเรานี่ก็จะมุวยมอนครั้งนี้แล้วเยอได้ฟังอย่างนั้นก็ถามว่าทำไมยังบ่นอย่างนี้ที่บ่นอย่างนี้ก็เพราะนึกถึงคำสั่งของพ่อแม่ อ่าห้หากินอยู่ในระหว่างก้อนขี้ไถอย่าหากินนอกจากนั้นตัวเองก็ไม่ฟังขืนประมาทถ,ถึงได้เป็นอย่างนี้เหีย๋ยวจึงว่าอา้าวถ้าอย่างนั้นนะเราจะปล่อยเธอไปให้เธอไปหากินตามก้อนขี้ไถนะแล้วเราจะ ลงไปจับเธอให้ได้ลองดูซิว่าเธอจะเก่งขนาดไหนแล้วเดี๋ยวก็เอานกกระต่ายตีวิตนั้นไปปล่อยลงที่ก้อนขี้ไถกลางทุ่งนาแล้วก็บินวนขึ้นฟ้าไปนกกระต่ายตีวิตนั้นก็ไปเห็น ก้อนขี้ไถก้อนหนึ่งมันมีมันมีเงื่อมอยู่ทางใต้มันจึงไปยืนท่าเหยียวอยู่บนก้อนขี้ไถนั้นพอเหยียวได้โอกาสก,าก็บินโฉบลงมานกกระต่ายชีวิตมันก็วิ่งเข้าไปอาศัยอยู่ในเงื่อมก้อนขี้ไถนั้น เย,ยวโฉบลงมาอย่างแรงก็เอาอกไปกระแทกกับก้อนขีไทเลยถึงแก่ความตายนกกระต่อยตีวิตก็เลยพ้นจากความตายไปได้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเรานั่นนะถ้าหากว่าไปล่วงละเมิดในคำสอนของบิด,ดามารดา ครูบาอาจารย์หรือว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์แล้วชีวิตของผู้นั้นย่อมมีแต่ความทุกข์ยากลำบากจะไม่สามารถเจริญงอกงามไปได้เหมือนกับนกกระต่อยตีวิตตัวนั้นนะมันล่วงทำบิดามารดาแต่อาศัยมันมีสติปัญญา มันก็เลยเอาตัวลอดจากปากหิวปากกาไปได้อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ยคนเราเกิดมาในโลกนี้มันก็มีความประมาทและเป็นส่วนหลายเนี่ยที่เป็นผู้ตั้งอกตั้งใจ รักษาความดีของตนไว้ตลอดไปไม่ทำความชั่วเลยนะเห็นจะยากมันจะไม่มีแต่บางคนเมื่อรู้ว่าตนประมาทแล้วก็กลับจิตอธิษฐานจิตใจไม่ประมาทต่อไปสำรวมระวังตนต่อไปเช่นนี้มันก็สามารถพ้นจากมาร คือกิเลสปากธรรมต่า,างๆได้เหมือนกับนกกระต่อยตีวิตวต์ีมันพ้นจากปากเหี่ยวไปได้อย่างนั้นเนี่ยนี่พุทธบริษัททั้งหลายควรพากันพิจารณาให้ดีอันที่ว่าเงื่อมก้อนขีไถนั้นได้แก่สมาธินั้นเองเมื่อจิต น้มเข้าไปสู่ความสงบยับยั้งอยู่ในความสงบนั้นแล้วกิเลสมันก็ครอบงำไม่ได้ตามเข้าไปไม่ถึงเป็นเสียแต่ความสงบอัน,นั้นไม่หนักแน่นพอไม่แก่กล้าพอถูกกิเลสมันเขย่าเอาก็เลยถอนออกไปเสียพุ่งไปตามกิเลส แต่พู้ได้รู้ตัวอย่างนั้นก็ให้เข้าใจว่าสมาธิของตนมันอ่อนมันไม่แก่กล้า mm hmm. เหตุนั้นมันจึงได้วันไวไปตามอัมรัดของกิเลส mm hmm. เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็พยายามทำสมาธิให้มันหนักแน่นเข้าไปกว่านั่นจ mm hmm. นเมื่อใจมันสงบจากอารมณ์ต่างๆลงไปได้แนละ้ว ก็พยายามเพ่งใจนั่นนะเพ่งรู้อันนั้นแหละอยู่อย่างนั้นเพราะอนุภาพแห่งความเพ่งเนี่ยมันทำให้ใจนั้นสงบลงได้ละเอียดเข้าไปทำให้ใจหนักแน่นเข้าไปความเพ่งอันนี้นะทำให้มีอารมณ์เดียวท่านเรียกว่าเอกคัตตารม์ คือมีความสงบนั่นเป็นอารมณ์ของดวงกิจนั้นดังนั้นให้พึ่งพากันตั้งสติสำรวมใจของตนให้ดีอย่าให้ใจมันพุ่งซ่านรำคาญไปทางอื่นโดยที่เรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก นี่แหละเป็นอารมณ์ไปก่อนเพราะทางเดินของความคิดมันก็อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนี้เองเมื่อจับลมหายใจเข้าออกได้แล้วความคิดมันก็หยุดลงเพราะว่าสติเป็นเครื่องกั้นกระแสจิตไม่ให้คิด่านไปโดยประการต่างๆ เหมือนอย่างธรรมดาน้ำมันชอบไหลลงไปสู่ที่ตำ่ำอันนี้เป็นธรรมดาของน้ำซึ่งน้ำจะไหลขึ้นสู่ที่สูงไม่มี <c oughs> ผู้ใดปรารถนาอยากจะใช้น้ำนั้นไปรดต้นไม้พืชผักต่างๆ อย่างนี้ก็ต้องทำทำนกขึ้นที่คลองส่งน้ำบ่ที่เหมืองมาอย่างนี้เลยเมื่อทำทำนกให้แน่นหนาแข็งแรงดีแล้วกระแสน้ำมันไหลมามา,มาปะทะทำนกทำนกไม่พังน้ำมันก็เออขึ้นไปตามท้องนาท้องสวน ะไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวหรือต้นพืชผักต้นไม้ต่างๆให้งอกงามเจริญขึ้นไปได้นี่ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ยเมื่อบุคคลมีสติสัมปชัญญะนี่พยายามกั้นกระแสของความคิดความนึกของจิตใจนี่นะให้มันได้ ในวันนี้เมื่อใจมันไม่คิดพุ่งไปทางอื่นเช่นนี้นะมันก็ทำให้กระแสะจิตมารวมกันอยู่ในจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันก็มีกำลังบัณนีมีปัญญาความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นความรู้นั้นสามารถ รู้แจ้งในอัตภาพร่างกายนี้ได้ตามเป็นจริงเหมือนอย่างปัญญาในอุปมาเหมือนกระแสน้ำนะเมื่อสติไปสกัดกั้นความคิดความนึกต่างๆได้แล้วจิตห,หยุดนิ่งลงไปแต่วันนี้ก็ต่อจากนั้นก็ส่งกระแสของตนเพ่งไปตามอัตภาพร่างกายนี้ มันก็เห็นแจ้งในกายนี่ทุกกระเบียดนิ้วไปเลยเรา่างกายนี่มันอาศัยอะไรก็อาศัยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมทำไมมันถึงมีความรู้สึกนึกคิดก็เพราะมันมีดวงจิตมาอาศัยแล้วดวงจิตนี่เมื่อมาอาศัยรูปกายอันนี้อยู่แล้วมันก็ทำให้ ความคิดความนึกต่างๆมันมีกำลังขึ้นสามารถคิดอ่านเรื่องราวต่างๆในโลกนี้ได้แต่เมื่อไม่ได้ฝึกฝนให้จิตนี่ฉเฉลียวฉลาดขึ้นมามันก็คิดไปตามอำนาจของกิเลสอารมณ์ที่มันเคยคิดเคยปรุงแต่งมาอันประกอบไปด้วยกิเลสตัณหานั่นแหละ อุปมาเหมือนอย่างกระแสน้ำซึ่งไม่มีทํานกัน้นมันก็ไหลไปตามที่ต่ำนั่นแหละในที่สุดมันก็ไหลลงสู่ทะเลหลวงอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ยคนเรานี่เมื่อไม่ฝึกขนจิตอันนี้นะไม่รู้จักหัดข้ามจิตอันนี้ กระแสจิตมันก็ไหลไปตามอำนาจของกิเลสบาปธรรมนั่นแหละกิเลสบาปธรรมนี่อุปมาเหมือนอย่างที่ต่ำที่ลุ่มที่ต่ำของแผ่นดินนั่นแหละมันไหลไปทำใช้กายวาจาทำความชั่วพูดชั่วไปแลป้วไปฆ่ข่าสัตว์ไปรักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาดื่มสุรามีไรเครื่องดองของเมากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนของเสพติดไทยโทษต่างๆเหล่านี้ในทางธรรมะท่านเรียวกว่าเป็นของต่ำเมื่อผู้ใดซ่องเสพเข้าไปจนติดงองเงีมแล้วชีวิตของนั้นก็ตกต่ำไปไม่สามารถที่จะ รุ่งเรืองเจริญด้วยลาบยศสนเสริญความสุขก,กายสบายใจได้เพราะของเสพติดเหล่านี้มันทำให้ทุปัญญาทำให้ปัญญานั่นไม่งอกงามเจริญได้คนเสพของเสพติดถ้าเป็นเหล้าอย่างนี้เมื่อดื่มแล้วมันก็ทำให้ แสดงอาการกิริยากายวาจาหยาบโลนไปต่างๆนั่นนาะไม่สุภาพเรียบร้อยเลยถ้าเป็นกัญชาอย่างนี้ก็สูบเข้าไปแล้วทำให้จิตวิปริตไปทำให้ไม่มีสติสัมปชัญญะประคับประคองจิตนั้นได้จิตก็ละเมอไปตาม กำลังของกิเลสของความเมาความหลงอันนั้นนะแม่ยาฝินก็เหมือนกันยาฝิ่นนี่บุคคลใดส่องเสพเข้าไปจนติดงอมแงมแล้วพอถูกแล้วได้ที่แล้วเมาแล้วก็นอนบบนี้ซึมไม่มีความคิดความอ่านอะไร เพราะฉะนั้นคนสูบผิ่นจึงไม่สามารถจะร่ำรวยอะไรได้เลยไม่สามารถจะหาเงินหาทองเข้าของอะไรได้ว่าอย่างหาได้ก็ได้เล็กๆน้อยๆพราเพราะนั้นแหละพอได้เงินมาซื้อผิ่นสูบแม้นับแต่สุรามามันตัดทอนกำลังปัญญาของคนลงอย่างมากมายของเสพติดเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้นคนเกิดมาในโลกนี้คนที่จะมีปัญญาหาอุบายละกิเลสบาปธรรมออกจากใจของตนเองได้นั้นมีน้อยเต็มทีนั่นแหละส่วนมากแล้วก็มีแต่ปล่อยจิตใจของตนให้เป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาเสียเป็นส่วนมาก ส่วนผู้มีปัญญานั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ชาติก่อนนู้นเขาก็ไม่ดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนเขาเว้นของเสพติดเหล่านี้คนที่ไม่มีปัญญาในชาตินี้เอาพอแต่ก่อนนู้นเป็นผู้ส่องเสพของมึนเมา ด้วยแล้วก็ทั้งไม่สนใจในการสดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกแม้ว่าเกิดมาพบศาสนาของพระองค์หรือว่าพบตัวองค์พระพุทธเจ้าก็ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสคนท่องเเ็บของมืนเมาแล้วไม่รู้จักของดีพูดแล้วนะไม่รู้จักทำที่พึ่งให้แก่ตนเอง ดังนั้นเมื่อผู้ใดรู้ว่าของเสพติดอันนี้มันให้โทษจริงๆโดยปัญญาแล้วก็พึ่งพากันสำรวมระวังรักษากายวาจาใจให้ดีอย่าให้มันหลงละเมอไปหาของเสพติดให้โทษต่างๆดังกล่าวมานั้นแล้วชีวิตของผู้นั้นก็จะ,จะเจริญรุ่งเรือง ด้วยสติด้วยปัญญาแล้วก็จะเจริญด้วยสุขภาพอนามัยทางร่างกายร่างกายก็จะไม่มีโรคภยัยเบียดเบียนเอาเพราะของเสพติดไ้โทษต่างๆอันนี้มันมันเป็นสมุธฐานของเชื้อโรคหลายอย่างให้พึ่งพากันพิจารณาให้เห็น เมื่อพี่นาเห็นโทษของมันด้วยปัญญาแล้วมันก็เว้นได้เลยไม่หิวไม่โหยอะไรหรอกคนที่เคยติดมาแล้วก็เมื่อใจมันออกแล้วมันออกได้จริงๆทุกอย่างนะมันสำคัญที่ใจมันไม่ยอมออกนี่แหละมันยังสำคัญเอาเป็นของดีวิเศษให้ความสุขสนุกสนานแก่ตนได้ แท้ที่จริงแล้วมันก็เหมือนยาพิษเคลือบน้ำตาลนั่นแหละของมูลน้นะเวลาเราบริโภคเข้าไปทีแรกก็รู้สึกรู้สึกว่ามันล่าเริงบันเทิงจริงแหละแต่คั้นเมื่อเอาเข้าไปมากๆเข้าไปแล้วมันก็มีตั้งแต่ความเชื่อมซึมไปอย่างนั้นจิตใจไม่เบิกบานผ่องใส มีแต่อัดอั้นตันปัญญานี่แหละให้พึ่งพากันเห็นพิษเห็นภัยในของเสพติดเหล่านี้นะผู้ใดไม่เห็นโทษของมันไม่ละมันแล้วก็ชีวิตของคนนั้นตกต่ำไปเลยนะมีแต่ต่ำไปเรื่อยๆเนละคนซ่องเสพของเสพติดโทษแล้วไม่ไม่เห็นโทษของมันไม่ยอมละ ดังนั้นผู้ใดรักชีวิตของตนจริงมันต้องระมัดระวังอย่าไปท่องเสพของเสพติดให้โทษถ้าได้ลุมหลงท่องเสพมันติดมาแล้วก็พยายาพยายามออกจากมันเสียให้ได้จใจออกเสียอย่างเดียวแล้วมันออกได้เลย ถ้าใจไม่ยอมออกแล้วนะแม้จะก,กินยาอะไรมันก็ออกไม่ได้ขอออกได้แล้วมันก็กลับไปดื่มไปกินอีกอย่างนี้เนี่ยจิตใจที่มันไม่รู้แจ้งนะในเหตุแห่งความทุกข์นั่นนั่นนะ่ะมันก็ถล่มเข้าไปหาทุกข์เรื่อยไปดังนั้นการทำใจให้สงบระงับเนี่ย จึงชื่อว่าเป็นการแผวถางทาง,ทางออกจากทุกข์ไปได้เป็นสายที่สองสายที่หนึ่งได้แก่ศีลผู้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ก็เท่ากับว่าแผวถางบาปอากุศลอันเป็นเสมือนอย่างว่าหญ้าต่างๆที่เกิดอยู่ในสวนในนานัน่นเละ เมื่อถากถางมันออกไปมันก็ไม่ได้ไปแย่งกินอาหารของต้นพืชต่างๆต้นไม้ที่มีผลมันก็งอกงามเจริญขึ้นได้อันนี้ฉันใดคนเราก็ต้องมาพยายามพรใจให้สงบลงไปนี่แหละเรียกพยายามกำจัดกิเลสบาปธรรมให้เบาบางออกไป จากดวงจิตนี้เรื่อยๆไม่พยายามสะสมให้มันมากขึ้นพยายามละกิเลสที่มันมีอยู่แล้วนะ่อให้เบาบางออกไปจากดวงจิตนี้ให้ได้ทุกคนควรพากันเห็นโทษของกิเลสตัณหาเรานี่มันพาให้คนเป็นทุกข์ เดือดร้อนวุ่นวายอยู่ในวัฏสองสารนี่มันพันานานับไม่ถ้วนเลยใน้ดังที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละต่างคนต่างก็งัวเมาเพลิดเพลินไปในการ,รมคุณเสียเป็นส่วนมากเลยอย่างนี้แล้วไม่ได้เอื้อเฟื้อต่อการบุญการกุศล ไม่ได้เอื้อเพื่อต่อการเข้าวัดฟังธรรมจำาีีนอะไรเลยอย่างนีนะ้มันก็ทำให้ชีวิตนี่หาที่พึ่งไม่ได้เลยไอ้ของเสพติดใช้โทษต่างๆ่างพนั้นมันจะเป็นที่พึ่งอะไรได้พอต้องเสพไปเวลามันออกฤทิ์มันก็รู้สึก,กว่าลื่นเรืงบันเทิงไป เวลามันหมดลทธิ์ของมันแล้วมันก็มีจะอ่อนเพลียหิวโหยขึ้นมาอีกแล้วจะต้องไปหาบริโภคการแสวงหาของเศพตินีนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะไปเอาหยิบเอาได้ด้วยมือเปล่าต้องมีสต้งสต,งสตางติดตัวไปแลกเปลี่ยนเอากากจากเขามาจึงจะได้บริโภค นี่แหละมันมีโทษมากมายโดยเฉพาะมันตัดทอนกำลังปัญญาตัดทอนกำลังสมาธิตัดทอนกำลังศีลให้อ่อนเปรียปร้ยเพียแรงลงไปอันบุคคลผู้ที่ติดของเสพติดเหล่านี้แล้วนะมันย่อมไม่มีปัญญาปัญญาไม่เจริญงงอกงามเลย ไม่มีกำลังศรัทธากำลังใจในอันที่จะรักษาสินในการที่จะให้ทานหรือในการที่จะเจริญสมาธะวิปัสนาให้เกิดขึ้นในใจนี้ได้ไม่มีคนผู้ติดของเสพติดเรโทษต่างๆแล้วนะดังนั้นจึงชื่อว่าทำชีวิตให้เป็นมันเกิดมาทั้งทีมีอวัยวะร่างกาย พอถ้นบริบูรณ์แล้วก็สมควรที่จะใช้กายวาจาใจอันสมบูรณ์นัะนนี่สร้างสมบุรณ์กุศลคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นในตนของตนให้ได้อย่างนี้มันก็ทำไม่ได้ไม่ได้ทำเลยมีร่างกายอ้วนทรวนสมบูรณ์มาก,ก็สมบูรณ์เปล่าๆไม่ ไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่จิตใจมีแต่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามให้เกิดความทุกข์ความร้อนใจอยู่อย่างนั้นดังนั้นเนี่ยไม่พึ่งพากันพิจารณาให้ดีการฝึกอบรมจิตนี่นะถึงชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดีไดีมากทีเดียวเพราะเมื่ออบรมจิตนี่ให้ดีแล้ว มันก็ดีไปหมดทุกอย่างเลยวันนี้คนอยู่ในครอบครัวเดียวกันก็ดีกันไม่แตก,าก,กาสามัคคีกันพระภิกษุสามเณรทีขาวอะไรอยู่ในวัดพระอารามเดียวกันก็รองดองสามัคคีกันได้ไม่พะเลาะวิวาทแตกสามัคคีกันเพราะว่าใจมันดีทุกคนใจดีแล้ว ถ้าหากว่าได้รับความกระทบกับทั่งจากเรื่องไม่ดีบางครั้งบางคราวจากผู้อื่นก็ให้อภัยเคพื่อนไปได้ไม่ยึดมัน่นไม่ถือมัน่นโดยความโกรธโดยความไม่พอใจต่างๆเพราะว่ามองเห็นแล้วว่าอารมณ์เหล่านี้มันเป็นเครื่องทำลายความสงบใจเมื่อใจยึดถือเอาไว้แล้ว จะไปภาวนาถนอมใจไปหาความสงบไม่ได้เลยมันไปเจอแต่เรื่องไม่พอใจอันนั้นแหละเพราะตอนยึดถือเอาไว้นะมันถึงมีทีนี้ถ้า,าว่าใครไม่ยึดถือเอาไว้แล้วมันก็ดับไปแนละ้วมันจะไปตั้งอยู่ในจิตนั้นไม่ได้เลยนี่แหละไอ้พากันเข้าใจนะการที่เราฝึกใจไปใจมันจะดีได้ ก็เพราะกิเลสดังกล่าวมาบนีิษะมันระงับดับลงใจมันถึงว่าย,ยือกเย็นสบายได้ไม่ก็คือตนเป็นคนเกเรต,ต่างๆนาน,นานี่แหละอันนี้สงแห่งการฝึกผลใจให้สงบให้ตั้งมัน่นนละว่าเป็นบทบาทเบื้องต้นของการเจริญ ปัญญามีปัญญาเท่านั้นแหละถึงเอาตัวรอดจากคุกได้ถ้าไม่มีปัญญาแล้วเอาตัวรอดจากคุกไม่ได้เลยแม้ความยากจนขนแค้นในทรัพย์สมบัติต่างๆในโลกนี้มันก็เนื่องมาแต่ไม่มีปัญญาหาเอานั่นเองเนี่ยพวกเขามีปัญญาเขาว่าหาทรัพย์ได้ แต่ว่าทรัพย์ภายนอกมันไม่ยั่งยืนมันนำนวยความสะดวกสบายให้ชั่วชีวิตหนึ่งหรือชั่วคราวเท่านั้นเองคันแล้วร่างกายอันนี้เมื่อมันทุดโทมแตกดับไปแล้วความถูกเหล่านั้นมันก็หายไปสู้ทรัพย์ภายในไม่ได้ทรัพย์ภายในคือสัทธาปัญญา เมื่อบุคคลใดบำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นในตนแล้วมีแต่ทำใจให้เบิกบานผ่องใสอยู่งั้นเพราะว่าปัญญานี่มันรู้นี่สิ่งใดมันจะเป็นเหตุได้เกิดทุกข์แล้วก็บมันไม่สะสมแล้วไม่ยึดถือเอาไว้มันก็ปล่อยวางน,นะเช่นขันทั้งห้าอันนี้เขาไปขืนยึดถือไว้กับจิตนี่เป็นทุกข์เดือดร้อนแล้ว เพราะมันไม่เที่ยงนี้น,นั่นไปยึดเอาของไม่เที่ยงมันก็วันไหวอยู่เรื่อยเลยนะถ้าปล่อยถ้าวางเสรยแล้วเมื่อขันหน้านี่มันแปลปรวนไปจิตใจก็ไม่แปลไปตามนะั่นตั้งอยู่คงที่ไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลกนี้นี้แหละเป็นทางคนทุกขนะ์ภัยนรกตาสงสารดังแสดงมา